ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์พบผมโต๊ดคูวันนี้จะมา cast เกม UNTURNED นะฮะ ขอบคุณครับ ไป เฮ้ยหมดมันมาแล้วเหรอ คืออะไรวะ ไม่เคยอ่ะ กูเผลอไปกดด้วย คืออะไรวะ ไร้สาระ ไปไปไปเอาดีๆอะ ภาพไปตรงเทนี่ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เซิร์ฟปิดนะฮะ อย่างที่ไอ้เหี้ยฟุกบอก เซิร์ฟปิดเว้ย ไม่ใช่เซิร์ฟโดนแบน มันก็พูดมั่วไปได้ เซิร์ฟนี้ก็ปิด เราจะเล่นเซิร์ฟไหนละเฟ้ย ไปฝึกก็ได้ ไป เฮ้ย เราต้องแบบเนียนๆเนียนๆเอ๊ะที่นี่มันที่ไหนวะ เฮ้ยเอ้ย ลาวาชาแมนลาชาโนบอลที่เชลระบบอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันอุ้ยเชเอ้ย มีอะไรบางอย่าง มีพลังบะ มีพลังงานบางอย่าง ที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยพบก็เป็นได้ รู้แล้วรู้แล้วอยู่ไหน รู้แล้วอยู่ไหน ดองไปหนึ่งตัว ก็ดองไปเอาเชี่ยวว่าวสัตว์ ว่าวเหรอ เฮ้ยไอ้เชี่ยยากไม่สู้หรอกไปละ มา แทนที่จะไปตั้งนานนะ เฮ้ยคาร์บก็ส่วนได้ มาคาบแม่งเลย ใครคาบไม่เป็นก็คาบตามผมนะฮะ แน่ตอนแรกก็เอาลูกกระสุนออกมาก่อน แล้วกดแน่กดทับแล้วกดตรงนี้ กดตรงไหนวะคราฟเดี๋ยวเออคราฟแน่คราฟ แล้วมาตรงนี้ที่ลูกกระสุน แน่มาให้เต็มแม็ก เออแค่นี้แหละ ที่ไหนวะ อ๋อกูคิดต่อไปแล้วกูตาย อ๋อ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  ไปเลยญาติโยมทั้งหลาย บับบับบับเฮ้ยเจออะไรนะ พยาบาลเรื่องนี้ รถต้องขี่แน่นอน รถแรงเอาไว้อาจารย์อาจารย์อาจารย์อันนี้อันนี้อันนี้ขี่มั่ว โอ้โหรถแทบพัง ลง กลัวสายมอบมอบอยู่แล้วเราเนี่ย เอ้ยเจอไม้ นี่ไงครับรถได้ เอ้ยอันนี้พูดจริงๆเลยนะ ครับไงวะ ครับไงอะ เฮ้ยครับไงอะ ครับไม่เป็นนะเว้ย ครับไงวะ พูดตรงๆเลยกูครับไม่เป็น คีย์แบบสดๆเลยเงี้ย ไปละ สดๆเลย เฮ้ยไม่เอา เดี๋ยวแม่งให้ทำอะไรบางอย่างกูไม่เดี๋ยวแม่งไม่มีอาวุธ เฮ้ย เพื่อใช้ โอ้โห โอ้ย เพื่อใช้ คลิปนี้ขอว่ายาวมาก โอ้ยขากูหักแล้วนะ แน่ ลงมาข้างล่างหวังว่ากูจะเจออะไรบางอย่างไอ้เหี้ยไม่เจอเลย ลงมาเพื่ออะไรวะ ลงมาทำไมสาวน้องสาวนะคะน้องสาว เอ้ยกูไม่เล่นแล้ว ไอ้ห่าหลอกเอ้ย กูไม่เล่นแล้วนี่นะ ลงกันสดหมดแล้วนะ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามผู้สนับสนุนและผู้กดไลค์และผู้กดแชร์นะวันนี้คลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะก็ยาวหน่อยๆก็ไม่ดีมากถุย ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่ บ๊ายบาย
Tu libera con la papaya.
จ้า
Nada.